สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมลุงฟอร์ดครับ ผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดเทพารักษ์นะครับผมวันนี้ลุงอยู่กับฟอร์ดเจ้าตัว Next Gen Ranger นะครับผมจะเป็นรุ่น Wildtrak ครับผมตัวนี้ขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับผมก็สามารถปรับโหมดขับเคลื่อน สี่ ล้อหรือ สอง ล้อได้ เป็นตัวท็อปเลยราคาหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเครื่อง Bi-Turbo สองร้อยสิบ แรงม้า ห้าร้อย แรงบิดนิวตันเมตรนะครับผมมาดูกันว่าโฉมหน้าหล่อๆแบบนี้นะครับผมฟังก์ชันจะมีอะไรบ้าง มาที่ไฟหน้ากันเลยครับผมตัวนี้เป็น Daytime Running Light ต้องบอกเลยว่าไฟตัวนี้ครับผมเป็น Performance แอล อี ดี ทั้งหมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า การทำงานหรือลักษณะการทำงานเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวเราไปศึกษาหรือเจาะลึกกันในคลิปต่อๆไปนะครับผมอ่ะไล่มากระจังหน้าครับผมตัวนี้จะเป็นสีกราไฟต์นะครับผมในสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Wildtrak ตัวเดิมเลย แต่สังเกตครับจะมีขนาดใหญ่ขึ้น อักษร Ford ยังมีเหมือนเดิมครับผมโลโก้ Ford ตัวนี้นะครับผมอ่าโดดเด่นเป็นสง่าอย่างมาก ทรงเจ้าตัวหลังคายังเป็นทรง Power Dome นะครับผมเหมือนเดิมนะครับ แต่จะมีขนาดใหญ่ขึ้นสังเกตเลยนะฮะตัวนี้เหมือนกับเจ้าตัวเดิมติด wide body เลยแต่อันนี้คือมาพร้อมกับเจ้าตัวรถของเจ้าตัว Next Gen Ranger อยู่แล้วนะครับผมอ่าอีกอย่างครับตัวนี้ที่เพิ่มขึ้นมาสังเกตเลยจะมีไฟตัวนี้อยู่ด้านข้างครับผม ทำงานหรือหน้าที่อะไรยังไง เวลาลูกค้าเลี้ยวนะครับผมเลี้ยวรถเข้าไปขับรถไปที่ไหนไกลๆเวลาเลี้ยวรถปุ๊บไฟที่เจ้าตัวนี้อาจจะเพิ่มช่วยเพิ่มความสว่างให้ลูกค้าได้สังเกตเห็นบริเวณข้างทางนะครับผมได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับผมอ่ะมาที่ตัวต่อไปเลยนะครับผมคิ้วล้อไม่ต้องไปใส่แล้วนะครับผมคิ้วล้อขนาดนี้แบบเรียบนะครับผมสีดำด้านดูตัดกับเจ้าตัวรถเป็นอย่างมากสวยงามมากล้อนะครับผมตัวนี้จากยางเดิมเป็น Bridgestone ตัวนี้เราอัปเกรดให้เป็นล้อกู๊ดเยียร์เรียบร้อยแล้วนะครับผมขนาดล้อจะอยู่ที่ขอบ สิบแปด สเปคยางจะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกสิบห้า นะครับผมสวยงามเลย อีกอย่างแก้มข้างตัวนี้ที่แจ้งสเปคเป็น Bi-Turbo ก็เป็นสีดำด้านตัดกับเจ้าตัวสีกราไฟต์ด้วยนะครับผมกระจกหูช้างมีขนาดใหญ่มากเลยครับผมอ่าไฟเลี้ยวก็อยู่เหมือนเดิมครับตัวนี้ก็สามารถอ่ะยังดันไม่ได้แล้ว ด้านข้างครับให้มาดูด้านข้าง ตัวนี้ต้องบอกว่ามี blind spot ด้วยตรงไหนครับอ่าตรงนี้นะฮะ อ่ามี blind spot ก็คือตรวจจับรถในจุดอับนะครับผมเวลาเราจะเลี้ยวแซงซ้ายแซงขวาหรือมีรถหรือมีอะไรเล็กๆเข้ามาที่เราไม่สามารถมองเห็นได้นะครับผมอ่าแล้วก็มาดูด้านหลังครับตัวนี้ roll bar จะดูแปลกตาไปนิดนึงแต่เราก็ยังสามารถติดเขาเรียกว่าติดเจ้าตัว roller shutter หรือปิดฝากระบะท้ายได้เหมือนเดิม มาที่ไฟท้ายครับผมตัวนี้ไฟท้ายสวยงามมากนะครับผมตัวนี้ต้องบอกว่า เขาเอา ดี เอ็น เอ มาจากเจ้า ตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมกาเลยนะครับ อย่างเช่นตัวท้ายนี่ที่จะพูดถึงตัวท้ายตัวรีดรีดลม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับผม นี่ครับผมเหมือนเลยนะครับผมเจ้าตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เมกาใช้แบบนี้เลยช่วยในการรีดลมอ่ะต้องพูดง่ายๆนะครับผมฝาท้ายอ่านี่ครับผมผ่อนแรงนะครับผมตัวนี้ก็จะมีเจ้าตัวเขาเรียกว่าตัวยึดจับสำหรับทำงานได้ด้วยนะครับผมคือใส่ใจในรายละเอียดเป็นอย่างมากนะครับผมอ่ามาที่เซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับผม อ่าก็จะมีทั้งหมด สี่ จุดเหมือนกัน แต่การทำงานก็จะมีแบบ สอง แบบ ก็คือถอยจอด และก็เวลาถอยจอดเนี่ยจะมีตรวจจับสิ่งกีดขวางที่อยู่ด้านหลังได้ด้วยเตือนการชนนะครับผมเตือนการชนระหว่างถอยได้ด้วยนะครับผมอ่ะมากันที่เร็วๆเลย ด้านข้างนะครับผมที่เพิ่มขึ้นมาตัวนี้เขาเรียกว่าตัวปีนกระบะอ่ะนี่เดี๋ยวลุงปีนให้ดูนี่ประมาณนี้นะฮะขึ้นง่ายลงง่ายสบายมากนะครับผมอ่าอีกอย่างหนึ่งครับเจ้าตัวนี้ ต้องบอกเลยว่าจะมีกล้องอยู่ด้านล่าง จะมีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเห็นรอบคันรถแล้วนะครับผมป้องกันการเกิดอุบัติเหตุหรือการเฉี่ยวชนได้เป็นอย่างดีนะครับผมมาพร้อมกับเจ้าตัว Adaptive Cruise Control หรือควบคุมความเร็วพร้อมกับรักษาระยะห่างอีกอย่างครับ แถมให้อีกคือ Stop and Go ได้ด้วย หยุดและก็ตามรถคันข้างหน้าได้ด้วยนะครับผมแท่นชาร์จไร้สายครับผมอ่าหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะครับผม ทัชสกรีนนะฮะ และดูนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบปรับ Drive Mode นะครับ ตัวนี้จะมีขับ สอง two High four High four Low นะครับผม เบรกมือไฟฟ้าครับผม โอ้โห สวยงามมากนะฮะ พร้อมกับเจ้าตัวระบบ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าการลื่นไถลนะครับผม แล้วก็ อ่า ในพื้นผิวที่ขรุขระก็มีเจ้าตัวก็จะเป็น อ่า เจ้าตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมก็สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้เหมือนกันนะครับผม แล้วก็multifunction ตรงบนพวงมาลัยนะครับ บอกเลยว่ามากันครบจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะฮะเป็นยังไงบ้างครับ กับเจ้าตัว Next Gen Ranger Wildtrak ขับ สี่ ตัวนี้ราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจอยากดูตัวจริง หรืออยากจะดาวน์อยากจะซื้อสดอะไรยังไงเข้ามาดูที่นี่ได้สำหรับลูกค้าที่เข้ามาไม่ได้ทักแชทมาทางเพจ ทางแชทด้านล่างนี้นะครับผมมีเบอร์ติดต่อเข้ามา วันนี้ไม่รบกวนเวลาเดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาไปดูในรุ่นต่อต่อไปนะครับผมจะทยอยเข้ามาเรื่อยวันนี้ลุงนะครับผมผู้จัดการฝ่ายขายฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาเทพรักษ์คันนี้ ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ